ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 6 โมงเย็นกับ 19 นาทีนะครับ ค่ำคืนวันนี้ก็มีฟุตบอลหลายรายการนะครับ ลงทำการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกนะครับ มีโคปาอิตาเลีย มีคาราบาวคัพ มีลาลิก้าสเปนนะครับ สวีเดนออสเวคานนะครับ ก็ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย ผมก็มาอัปเดตราคาในคลิปนี้นะครับ รวมถึง เปอร์เซ็นต์นักลงทุนนะครับ ที่มองว่า มันอาจจะไม่ใช่ตัวสลักสำคัญอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็ เป็น guideline เป็นแนวให้เห็นว่าเฮ้ย มันทรงนี้นะครับนะ ก็ลองดูครับ ลองพิจารณาดูก็อะไรที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็จะพยายามหามาลงให้ในช่องนะครับ เราไปเริ่มกันที่ ฟุตบอล ยูโรป้าก่อนนะครับ ฟุตบอลยุโรปก่อนนะครับ ก็ คู่แรกนะครับเอซอักมานะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อเอลฟ์บอก 1 ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่อักมา 68 อยู่เอลฟ์บอก 32 นะครับ แล้วก็ปอโต้นะครับ จะบุกไปต่อโบโดกิมครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์นี้ทะลุเลยนะครับ อยู่ปอโต้เนี่ยสูงถึง 81% และอยู่เจ้าบ้านโบโดกิมเพียง 19 นะครับ <coughs> ขาดเลยอะนะ แต่ว่าราคาเนี่ย ผมมองว่ามันแปลกๆนะ <laughs> บุกมาต่อแค่ครึ่งลูกแล้วก็ขอแค่ชนะเนี่ย นะครับ แล้วโบโดกิมมันก็ ไม่ธรรมดานะในเกมรุกอะนะครับ อันเดอร์เลชนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อเฟเรนวารอสนะครับ หน้าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่อันเดอร์เลชเนี่ย 70 อยู่เฟเรนวารอสเนี่ย 30 นะครับ ลาซิโอนะครับ ลาซิโอบุกไปต่อดีนาโมเคียฟหน้าปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ลาซิโอ 55 อยู่ดีนาโมเคียฟ 45 นะครับ แล้วก็จะมีกาลาตาสลายครับ เล่นในบ้านนะครับ เป็นต่อ PAOK ซาโลนิก้านะครับ 1 ลูก เปอร์เซ็นต์ก็ทะลุอยู่ที่กาลาตาสลายเนี่ย 85 อยู่ PAOK เนี่ย 15 นะครับ โอ้โห วันนี้บอล ค่อนข้างทะลุหลายคู่นะครับนะ สลาเวียปาร์คนะครับ จะบุกไปต่อลูโดโกเลตเลดการ์ดครึ่งลูกนะครับ ก็สลาเวียปาร์ค 61 เลดการ์ดเนี่ย 39 นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เล่นในบ้านเนี่ย เป็นต่อ FC ทเวนเต้จากฮอลแลนด์เนี่ย ลูกครึ่งควบ 2 เลยนะ <laughs> แล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่แมนยูเนี่ย 74 นะครับ อยู่ทเวนเต้ 26 นะครับ แล้วก็จะมีมิดทิแลนด์นะครับเล่นในบ้านนะครับ ไปต่อฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนนะครับจากเยอรมันเนี่ยไปต่อเขาหน้าปอปาครับ กระแสก็พุ่งไปที่ทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์71นะครับอยู่มิดทิแลนด์29นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเนี่ย นีสนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวโซเซดัดปอปานะครับ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่ที่โซเซดัด59อยู่ที่นีส41นะครับ ก็นี่คือ ราคาบวกกับเปอร์เซ็นต์ล่าสุดนะครับในศึกยูโรป้านะครับ เพราะงั้นในชุดนี้นะครับบอลที่กระแสแรงๆก็จะมีปอโต้นะครับ 81% นะครับ มีกาลาตาสลาย 85% นะครับ แล้วก็ที่แรงอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแมนยูนะ 74แล้วก็มีตัวรองอยู่ตัวเดียวอ่ะ <laughs> ตัวรองตัวเดียวที่เป็น เปอร์เซ็นต์ที่สูงก็คือฮอฟเฟนไฮม์รองหน้าปอเนี่ย 71% นะครับ ชุดต่อไปเป็นของ ลาลิก้าสเปนนะครับมี2คู่นะครับ กิโลนาเล่นในบ้านเป็นต่อลาโยบาเยกาโน่เนี่ยครึ่งควบลูกนะครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่กิโลนาเนี่ย72อยู่ลาโย28นะครับ แล้วก็คู่ดึกครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับเปิดคัมนูรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับ บาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งควบ2แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ย ทะลุไปที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนาเนี่ย83นะครับเกตาเฟ่17ก็ต้องบอกว่า วันนี้ในลาลิก้าเนี่ย มันอยู่ที่เจ้าบ้านทั้งคู่แล้วก็เป็นบอลต่อทั้งคู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแรงๆเลยเนี่ยก็คือบาร์เซโลนา83นะครับ ถัดไปเป็นโคปาอิตาเลียนะครับโคปาอิตาเลียมี3คู่นะครับ3คู่ ปิซ่าเล่นในบ้านเป็นต่อเซเซนาปอปานะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ปิซ่า60อยู่เซเซนา40อูดิเนเซ่เล่นในบ้านเป็นต่อซาแลนิตาน่า1ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่อูดิเนี่ย68อยู่ซาแล32เจนัวนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อซามโดเรียครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เจนัว52อยู่ซามโดเรีย48นะครับ แล้วก็จะไปเป็นคาราบาวคัพก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของโบลตันเนี่ย ราคาเขาให้อาร์เซนอลเป็นต่อถึง2ลูกครึ่งเลยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่อาร์เซนอล67อยู่โบลตัน33นะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งเนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลก็เปิดแอนฟิลด์เหมือนกันนะครับ รับการมาเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับลิเวอร์พูลเป็นต่อลูกครึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ลิเวอร์พูล66อยู่เวสต์แฮม34นะครับ ก็ต้องบอกว่าคาราบาวคัพนี่ระวังให้ดี <laughs> พอบรรยายักษ์ใหญ่เนี่ย มันได้เล่นในถ้วยใหญ่ไงมันได้เล่นใน UCL มันได้เล่นใน ยูโรป้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องหมุนเวียนนักเตะนะเพราะว่าการแข่งขันในยุโรปในระบบใหม่เนี่ยมันค่อนข้าง เตะถี่นะครับโดยเฉพาะ UCL อ่ะ เตะถี่แล้วก็ มีแต่เกมหนักๆเจอทีมใหญ่ๆมันก็ต้องเล่นหนักเล่นถึงใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ย ถ้าจะใช้ชุดเดียว11ตัวผู้เล่นตัวจริงเหมือนเรานั่งเล่น manager แล้วเล่นมันตลอดฤดูมันเป็นไปไม่ได้นะ คนไม่ใช่หุ่นยนต์นะมันต้องหมุน หมุนต้องสำรองต้องวางแผนอะไรหลายอย่างนะเพราะงั้นเนี่ย เราจะไปมองว่าใหญ่เจอเล็กแล้วมันต้องขบี้ขยี้กระจายมันก็ไม่ใช่นะ เมื่อวานนี้ก็ให้เห็นแล้วครับว่าทีมอย่าง ระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ยังเบียดได้แค่ 2-1 เองนะครับทีมอย่างวิลล่าเนี่ยก็ยังแค่เบียด 2-1 เหมือนกันใช่ไหม เลสเตอร์เนี่ยถึงจะดูว่า อ่อนๆแต่ก็ยังอยู่ในพรีเมียร์แล้วก็เห็นไหมก็ทำได้แค่เสมอ 0-0 เพราะงั้นเนี่ยอาร์เซนอลกับลิเวอร์วันนี้ก็ไม่แน่นะ ชนะอาจจะได้แต่ว่าเนี่ยจำนวนประตูอย่างลิเวอร์ต้องยิง2อาร์เซนอลต้องยิง3นะครับก็ คิดดูกันดีๆนะ <laughs> ปิดท้ายกันที่สวีเดนออสเวคานนะครับมี3คู่นะครับ เยอร์กาเดนเล่นในบ้านเป็นต่อบอมมาปอสกาน่าเนี่ยครึ่งควบลูกนะครับ เยอร์กาเดนเนี่ย78นะครับบอมมาปอสกาน่า22 IK ซิริอุสเล่นในบ้านเจอกับ AK โซน่าก็ราคาเสมอนะครับแต่ว่ากระแสเนี่ยมันไปอยู่ที่ทีมเยือน AK โซน่าเนี่ย70แล้วก็อยู่ซิริอุส30นะครับ มอลบี้เล่นในบ้านเป็นต่อวานาโมเนี่ยครึ่งลูกนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่มอลบี้64อยู่วานาโม36นะครับ นี่ก็คือรายการที่น่าสนใจของค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเยอะนะเยอะนะแต่ว่าก็ต้องดูครับเพราะว่า เยอะจริงแต่ว่ามันเป็นบอลถ้วยไปซะ 2-3 รายการนะที่เป็นลีกปกติก็จะมี ลาลิก้าสเปนนะครับแล้วก็ สวีเดนออสเวคานนะครับ ที่เหลือมันจะเป็นบอลถ้วยไม่ว่าจะถ้วยในประเทศหรือถ้วยยุโรปนะครับก็ ลำดับความสำคัญกันดูนะครับนะ ยังไงก็ จะพยายามหาเนื้อหาที่มันเป็นข้อมูลต่างๆนะครับนำมาไว้ในช่องนะครับเพื่อนๆก็สามารถ มาดูมาฟังได้นะครับหรือว่า มาเก็บสถิติเวลาผลมันออกแล้วก็ยังได้เพราะว่าผมทำเป็น playlist อะไรไว้ให้ก็มาไล่เรียงกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็สละเวลานิดนึงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนเป็นปัจจัยนะครับช่วยเหลือ เรื่องน้ำไฟเรื่องค่ากาแฟค่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับ มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะและข้อมูลต่างๆนะครับส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านได้ที่นะครับ LINE ID นะ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ